สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่ที่ แรดพรามสแควร์นะคะ ก็สถานที่ที่เราจัดตั้งบูธก็อยู่ใกล้ๆตึกไทม์สแควร์นี่แหละค่ะทีนี้เราก็เลยมาจัดส่ง อุปกรณ์พวก Pocket Wi-Fi นะคะ ไว้บริการลูกค้าแล้วก็จัดส่งซิมให้กับลูกค้าทางจังหวัดสกลนครค่ะ ก็เข้ามาส่งก่อนบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งบูธ <laughs> แต่ก็มีพวกอุปกรณ์ไว้สำหรับ phone เรียกลูกค้าได้ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการรับซิมนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งเพิ่มเติม รับเบอร์ใหม่ เบอร์สวยได้เลยนะคะ ผมนะคะ <coughs> ของพี่นงเยาว์ภวะภูตานนท์ค่ะ นามสกุลดาราด้วย ทางสกลนครค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ ทราบข่าวของปันสุขห้าห้าห้า ในการแจกซิม เค โฟร์ ก็สามารถที่จะทักแจ้งเพิ่มเติมเพื่อรับเบอร์ได้ค่ะ แจกซิมฟรีพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะ เติมเงินสำหรับเดือนแห่งความรัก รับโบ รับโบนัสค่าโทรคูณสองค่ะ สวัสดีค่ะ